สวัสดีครับพามาชม เขาก้านลานนะครับ นี่ต้นลานนะครับ ครับนี่ครับลานนะครับ นี่ ครับมันไกลๆนะครับนี่ต้นลานเนี่ยตัวนี้ก็ ตัวนี้ก็เสียชีวิตแล้วนะครับ ออกดอกแล้วก็ตายมันโดนกิ่ง ร่วงหมดเลยนะครับ นี่ครับดงลานทั้งนั้นนะครับนี่
ผมก็ว่าจะพา
เลือกตัดแต่ว่า
เอาตั้งแต่เมื่อวานมันพาไปเที่ยว
ยังไม่ค่อยแก่เท่าไหร่นะตัวเนี้ย
เราก็ค่อยกลับมาแต่เมื่อวานเขานัดผมไง
ยังเป็นลานอ่อนอยู่นะครับ นี่ตัวนี้นี่
ก็ไม่มีไม้เลย
ตัวนี้นี่ก็ สวรรคตไปแล้วนะครับนี่ออกดอกไปแล้ว
จะต้องไปนอนรีสอร์ทแอร์เย็นๆแล้วอากาศ
นี่ดูครับ ตายไปหลายต้นนะ ก็หนาบางทีก็ไม่หนานะครับ นี่ครับต้นนี้ใกล้ๆเนี่ยต้นนี้
โอ้ย
ต้นนี้ใหญ่นะครับตัดได้อยู่นะครับเนื้อลานหนาอยู่แต่ว่า ทีมงานบอกว่ามันแตกครับ
งั้นก็นั่งรอผมก็ได้เดี๋ยวผมแบกกันสองรอบ
นี่
รถไม่ได้
สวยงามครับ ลงลานเนี่ยครับนี่
กลับคันนึงไปกับผมคนนึง
กับทีมงาน
พี่นัทกลับได้ไหม มันจะบ่ายเลยเนาะมึงเนาะ ไปเรื่อยๆ
สวยงามตามท้องเรื่อง
เราไปนั่งเล่นกันยังไงก็ได้เพราะหายเหนื่อย เดินทาง เอาไปเถอะ เอาไปเลยโอ้นี่ก็ได้อยู่ แค่ไม่อยากให้แอร์มันเอาเปรียบอ่ะอันนี้ก็ใส่ดีก็มันจะหายตังค์มัน
นี่ครับ